สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหมอบ้านยา ช่องที่จะมาเล่ากลุ่มอาการต่างๆ ด้วยองค์ความรู้แพทย์แผนไทยกันค่ะ วันนี้อยู่กับหมอเจนพทปวนิสานุ่มประเสริฐคนเดิมค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ เราก็จะมีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งช่วงนี้ทุกคนเป็นกันเยอะมากนะคะ นั่นก็คืออาการและสาเหตุของการเป็นโรคไอนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักสาเหตุของอาการไอนะคะ เรามารู้จักกลุ่มอาการของอาการไอกันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งกลุ่มอาการไอในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะคะ นั่นก็คือไอเปียกค่ะ ไอเปียกคืออะไร ไอเปียกก็คือการที่เราเนี่ยไอออกมานะคะ แล้วมีเสลดหรือเสมหะติดออกมาด้วยนะคะ แต่ว่าในบางครั้งอ่ะเวลาที่เราไออ่ะบางทีอ่ะเสลดมันก็ไม่ออกมา แต่เราอ่ะจะรู้สึกเหมือนมีอะไรอ่ะติดอยู่ที่คอ แล้วมันแบบกระแอมเท่าไหร่ก็กระแอมไม่ออก แบบนี้เราจะเรียกว่าไอเปียกค่ะทุกคน กับแบบที่2นะคะคือไอแห้ง ไอแห้งเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยรู้สึกคันคอ ทานน้ำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม แล้วก็จะไอตลอดเวลา แต่ว่าไอออกมาเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยขับออกมาด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไอแห้งนะคะทุกคน ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคือ 2 อาการของกลุ่มอาการไอนะคะ ที่เราจะสามารถพบได้บ่อยนะคะ แล้วก็เป็นกันได้มากเลยนะคะ ยิ่งในช่วงปีใหม่เนี่ยทุกคนอ่ะมักจะเป็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันที่สาเหตุต่อเลยดีกว่าค่ะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เรานะคะ มีอาการไอเปียก และสาเหตุอะไรที่ทำให้เรามีอาการไอแห้งนั่นเองค่ะสาเหตุแรกนะคะที่ทำให้เรามีอาการไอเปียกนะคะหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการที่เรานะคะอยู่ในที่อากาศเย็นมากๆนะคะ ทุกคนการที่เราอยู่ในที่อากาศเย็นมากๆ หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะค่ะพอเราเจอกับอากาศเย็นตัวเราอะค่ะก็จะเย็นตามไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดในทางแผนไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไฟสันตปักคีเนี่ยมันหย่อนตัวลงนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ไฟสันตปักคีหย่อนตัวลงอะค่ะมันก็จะทำให้ความร้อนในร่างกายเราอะค่ะลดลงตามไปด้วยนะคะ พอความร้อนในร่างกายของเราลดลงตามไปด้วยอะค่ะมันจะทำให้น้ำนะคะ ซึ่งน้ำในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ที่นะคะ ทุกคนก็คือช่วงศอนะคะก็คือเนี่ยค่ะช่วงตั้งแต่ตรงเนี้ยค่ะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ช่วงอุระก็คือเป็นช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็ช่วงคูถก็คือจะเป็นช่องท้องของเรานะคะ มันจะทำให้น้ำตรงนี้ของเราอะค่ะมันมีโอกาสที่จะกำเริบมากขึ้นได้เพราะว่าคิดตามง่ายๆเลยค่ะ ที่ใดไฟมากที่นั่นน้ำมันก็จะน้อยตามถูกไหมคะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปอยู่ในที่อากาศเย็นๆสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้น้ำในร่างกายเราอะค่ะมันกำเริบขึ้นนะคะ หรือว่ามีมากขึ้นนั่นเอง พอน้ำในร่างกายเรามีมากขึ้นหรือกำเริบมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้น้ำเนี่ยคั่งค้างอยู่ได้นะคะ เพราะว่าพอน้ำมันมากอะค่ะกำลังลมเนี่ยมันก็จะลดน้อยตาม พอกำลังลมมันลดน้อยตาม มันก็ไม่สามารถพัดพาน้ำเหล่านั้นนะคะ ไปในที่ที่เขาต้องการได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอลมมันไม่สามารถพัดน้ำได้น้ำมันก็จะค้างอยู่นะคะ ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งคอเนี่ยมันก็เป็นส่วนใหญ่ที่เป็นทางผ่าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำลายก็ดี เลือดก็ดีอะไรเงี้ยหรือว่าทางเดินของลมหายใจของเราก็ดีนะคะ ฉะนั้นอ่ะ พอน้ำมันมากใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้น้ำมาค้างในช่วงคอเยอะ พอมันค้างในช่วงคอเยอะมันก็จะส่งผลทำให้เราเกิดกลุ่มอาการไอได้นั่นเองค่ะ มาสู่สาเหตุที่2นะคะที่ทำให้เรามีอาการไอเปียกนะคะนั่นก็คือช่วงวัยหรือช่วงอายุของเรานั่นเองค่ะทุกคนทุกคนลองสังเกตนะคะพอเราอายุมากขึ้นระบบการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มหย่อนตัวลงนะคะตามไฟไฟหนึ่งที่ร่างกายเราผลิตขึ้นนั่นก็คือไฟชีรนาคีหรือว่าไฟเสื่อมนั่นเองค่ะทุกคนฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยก็ดีนะคะระบบการขับถ่ายก็ดีหรือว่าระบบการนอนของเราก็ดีทุกอย่างมันจะหย่อนตัวลงหมดเลยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นไฟในร่างกายเราก็จะหย่อนตัวลงนะคะพอไฟในร่างกายเราหย่อนตัวลงแน่นอนค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำให้น้ำในร่างกายเรานั้นนะคะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะพอน้ำในร่างกายเราเพิ่มจำนวนมากขึ้นสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสิ้นสุดที่กลุ่มอาการไอเปียกนั่นเองค่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานะคะเจอคุณพ่อคุณแม่แบบชอบกระแอมบ่อยๆแล้วเสลดไม่ออกสักทีสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดจากอายุของท่านนะคะที่ส่งผลทำให้ท่านนะคะมีกลุ่มอาการไอเปียกนี้เกิดขึ้นได้นะคะแต่ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะไม่ได้ทานพวกกลุ่มยาขับเสลดเลยหรือว่าไม่ได้สุมยาเลยหรือว่าไม่ได้กวาดยาเลยสิ่งเหล่านี้มันจะยิ่งทำให้น้ำที่ช่วงสอหรือว่าช่วงคอของเราเนี่ยค่ะมันยิ่งมากเข้ามากเข้านะคะจนมันเนี่ยงวดนะคะแล้วก็กลายเป็นเสลดที่เขาเรียกกันว่าเสลดหางวัวนะคะก็คือเสลดที่มันพันคอนั่นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นอันตรายมากๆนะคะถ้าเกิดเราปล่อยให้ถึงขั้นเป็นเสลดหางวัวได้อันนี้จะอันตรายเพราะว่ามันจะไปขวางทางเดินหายใจได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เวลากินอะไรเนี่ยก็จะรู้สึกแบบกินไม่สุดอะทุกคนเหมือนแบบว่ากลืนลำบากอะไรประมาณนี้อันนี้เราก็ต้องคอยเฝ้าระวังนะคะของกลุ่มอาการไอเปียกนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะเป็นในสาเหตุที่2เนี้ยค่ะสิ่งแรกที่อยากให้ทำเลยก็คือลองสังเกตพวกท่านดูนะคะว่าเป็นแบบไอเปียกแบบนี้ไหมนะคะถ้าเกิดเป็นแนะนำนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาบอกวิธีการแก้ว่าถ้าเกิดเรามีกลุ่มอาการไอเปียกเราจะต้องมีการดูแลตัวเองหรือว่าปกป้องตัวเองยังไงนะคะอย่าลืมติดตามในคลิปหน้านะคะทุกคนและนี่แหละค่ะคือ2สาเหตุที่ทำให้เกิดกลุ่มอาการไอเปียกนั่นเองค่ะแต่นอกจาก2สาเหตุนี้ก็จะมีอีกหลากหลายสาเหตุมากๆเลยนะคะที่ทำให้เรามีกลุ่มอาการไอเปียกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าการสูบบุหรี่บ่อยๆเนี่ยเหมือนการที่เราเนี่ยรับของเสียเข้าไปในปอดนะคะจะทำให้ระบบการย่อยของปอดเราอะค่ะหมายถึงว่าเวลาเราหายใจเอาลมเข้าไปอะค่ะมันก็จะย่อยลมนะคะได้น้อยนั่นเองนะคะทุกคนพอมันย่อยลมแน่นอนมันก็จะเกิดของเสียนะคะในปอดเป็นจำนวนมากนะคะก็จะทำให้ความร้อนในปอดอะค่ะยิ่งสูงมากขึ้นนะคะพอความร้อนในปอดสูงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมันก็จะหย่อนตัวเองลงมานะคะพอมันหย่อนตัวเองลงมาปอดมันก็จะมีโอกาสชื้นได้แล้วก็มีน้ำเกิดเขาเรียกว่าเกิดเป็นน้ำท่วมปอดได้นั่นเองค่ะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมปอดอะสิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลทำให้เรามีกลุ่มอาการไอเปียกได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนนอกเหนือจากการสูบบุหรี่แล้วนะคะเราทำงานนะคะอยู่ในสถานที่ที่อยู่ในที่ที่ฝุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะส่งผลนะคะทำให้ระบบทางเดินหายใจเรามีปัญหาได้แล้วก็เกิดเป็นกลุ่มอาการไอเปียกได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคนซึ่งสิ่งเหล่านี้เราอาจจะต้องคอยหลีกเลี่ยงนะคะเราก็จะต้องทำงานอยู่ในที่ตรงนั้นเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะอันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าอาจจะหาแมสมาใส่นะคะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ฝุ่นเหล่านี้มันเข้าไปที่ทางระบบทางเดินหายใจของเราก็คือเหมือนป้องกันไม่ให้มันเข้าไป มากอะค่ะก็คืออย่างน้อยมันเข้าแหละแต่ให้มันเข้าได้น้อยที่สุดนะคะเพื่อป้องกันการไอของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้หมอเจนหมอบ้านยาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ